ครับทางไวๆก็ดีใจนะฮะและรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้สนับสนุนโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมเนี่ยเป็นปีที่สิบแล้วโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดีที่ให้เด็กและเยาวชนเนี่ยได้เข้าถึงพระพุทธศาสนาในช่วงปิดเทอมช่วงเวลาว่างก็คือใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ซึ่งนอกจากความรู้ที่เรียนที่โรงเรียนแล้วคุณธรรมก็เป็นสิ่งจำเป็นที่เด็กๆทุกคนควรได้รับการปลูกฝังตั้งแต่ยังเด็กก็อย่างที่บอกว่าไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ก็ดัดยากถ้าเกิดเราได้เรียนรู้ถึงพระธรรมตั้งแต่ยังเด็กมันก็จะทำให้เราเป็นคนดีแล้วก็สามารถแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างถูกต้องในอนาคตก็จะทำให้เด็กเป็นผู้ใหญ่ที่ดีการศึกษาพุทธศาสนาก็เป็นหลักทางแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ดีครับ